สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์และชาวเพจพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะพี่ขวัญพาน้องใหม่มาเลยค่ะ น้องใหม่ในเต็นท์นะ แต่โฉมตัวนี้หายากนะคะ ปี 2010 นะคะ ลูกค้าเป็นตัวทูโทนนะ ดูโดยรวมก่อนว่าวันนี้พี่ขวัญเอารุ่นไหนมานะคะ เป็นรถครอบครัวค่ะลูกค้าขาเป็นรถครอบครัวนะคะ หรือรถ นั่งในครอบครัวหรือรถที่หนักนั่งแล้วสบายๆ บางคนนั่ง3คนรถเก๋งยังอึดอัด บางคนนั่ง5คนรถกระบะยังอึดอัด แต่รุ่นนี้ไม่มีอึดอัดค่ะลูกค้าขานะคะนำเสนอมากๆเลย Toyota Ventury ค่ะ เครื่อง 2.7 ปี 2010 419,000 บาทค่ะลูกค้าค่ะ ราคารถตู้นะ ออกป้ายแดง 1.4 ล้านนะคะ ออกป้ายแดง 1.4 ล้านนะคะ วันนี้เหลือเพียง 419,000 บาทค่ะ ปี 2010 สียังสวย สียังสวย สภาพยังดี ใช้ในครอบครัวไม่มีผิดหวัง วิ่งนักเรียนก็ยังได้ ใช้นอกครอบครัวก็ยังได้ วิ่งทัวร์ก็ยังได้ ใช้ส่วนตัวก็ยังได้ ใช้รับลูกค้าก็ยังได้ ใช้งานอเนกประสงค์ก็ยังได้ เดี๋ยวเรามาดูโดยรวม วันนี้ใครอยากถามว่าอาชีพไหน จะจัดไฟแนนซ์ได้ ถามได้ ต้องเงินเดือนเท่าไหร่ ถึงจะจัดไฟแนนซ์ได้ ถามได้ ถามได้ทุกอย่าง ใส่คำถามมาเลยค่ะ เดี๋ยวถ้า โทรศัพท์ เน็ตดีนะ จะถามให้ทุกตอบให้ทุกคำถามเลย เดี๋ยวเรามาดูโดยรวมก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นสีตัวทูโทนนะคะ ลูกค้า เป็นโฉมปี 2010 เลยนะ ตัวปี 2010 เดี๋ยวเรามาดู อีกโครเมียมอย่างสวยนะคะ อาจจะแปลกหูแปลกตาลูกค้าไปนิดนึง เพราะพี่ขวัญไม่ค่อยมีตัวนี้มานะคะ แล้วพี่ขวัญก็ขายไม่แพงเหมือนที่อื่นนะ ที่นี่สภาพดีๆอย่างนี้ สวยๆอย่างนี้ คอนโซลใหม่ๆอย่างนี้ แอร์แบ็กคู่แบบนี้ เบาะหนังด้านหน้าอย่างนี้ เบาะหรูๆนั่งสบายๆอย่างนี้ กว้างหรูหราเกียร์ออโต้ขับสบายไม่ปวดหัวเข่าไม่ต้องไปเหยียบคลัตช์อย่างนี้ เสนอราคาเพียงแค่ 419,000 บาทค่ะลูกค้าค่ะ 419,000 บาทค่ะ พี่ขวัญขายุคโควิดค่ะพี่ หนูไม่อยากใช้เงินดาวน์เลย ไม่ได้บอกให้ใช้เลยค่ะคันนี้ จัดเต็มเหลือเงินกลับบ้านจ้ะ จัดเต็มเหลือเงินกลับบ้านเลยค่ะคันนี้นะคะ Ventury ปี 2010 เสนอราคาอยู่ที่ 419,000 บาท ใครไม่เอา เสียใจด้วย ใครช้าก็เสียใจด้วย ใครกว่าจะตัดสินใจได้ก็เสียใจด้วยค่ะ นะคะเพราะพี่ขวัญหารถมาแต่ละคันยากมาก กว่าจะได้รถมาแต่ละคันนะคะ กว่าจะได้มาแต่ละคันพี่ขวัญไม่ได้ซื้อซีซัวนะคะ ต้อง test drive ต้องคุยราคา ต้องดูรถว่าชนมาไหมต้องตรวจสอบคดีอาญาต้องตรวจสอบว่ารถคันนี้มีแอร์ แบ็คลิสกับที่ไหนไหมแบ็คลิสคืออะไรคะเผื่อรถคันนี้ไป โดนฟ้องอยู่เชียงใหม่เผื่อคันนี้โดนฟ้องอยู่ปัตตานีเผื่อคันนี้โดนคดีอาญาอยู่ ที่ใดที่หนึ่งบางทีแค่ search ชื่อบางทีก็ไม่ขึ้นนะคะลูกค้าเพราะลูกค้าอาจจะเปลี่ยนชื่อ หรือเปลี่ยนป้ายทะเบียนมาแต่ของเราเอาเลขเครื่องเลขถังตัวรถตรวจสอบให้ลูกค้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าปลอดภัยได้เลยเรื่อง รถไม่ถูกต้องรถสวมซากรถสวมป้ายรถคดีรถฟ้องเมียฟ้องผัวผัวฟ้องเมียน้อง ลูกพี่ฟ้องลูกน้องลูกน้องฟ้องลูกพี่แอบขายรถกันไม่มีค่ะของเราตรวจสอบหมด พี่ขวัญทำไมถึงเป็นแบบนั้นมีค่ะ ผัวเมียรักกันก็ซื้อด้วยกันค่ะแต่เวลาเลิกกันผัวแอบเอารถเมียมาขายเมียเป็นเจ้าของรถเขามีสิทธิ์ฟ้องนะคะ เขามีสิทธิ์ให้รถจอดอยู่เต็นท์เขาก็ยังมีสิทธิ์ฟ้องนะคะเพราะถือว่าเราซื้อของโจรถือว่าเราไม่ได้ซื้อกับเจ้าของกฤษฎากู๊ดคาร์ถือเรื่องนี้อย่างหนักค่ะถือเรื่องนี้อย่างแรงซื้อขายต้องซื้อกับบุคคลเจ้าของรถเท่านั้นเพราะฉะนั้นลูกค้าหายห่วงค่ะอยู่ดีๆขับรถกฤษฎาอยู่ดีๆขับรถอยู่ดีๆมีคนขับมอเตอร์ไซค์ปาดหน้าปึ้งเธอจะทิ้งฉันไปไหนเหมือนเสี่ยชัดไม่มีนะคะ สายชัดสายเปย์ไม่มีนะคะ รถเราขายขาดค่ะซื้อมาจ่ายหมดค่ะไม่มีว่าโอ้ยเดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอน แล้วค่อย จ่ายเขาอันนี้ไม่มีจ่ายให้หมดเลยนะคะจ่ายให้หมดเลยเจ้าของรถสบายใจได้
คุณชูเกียรติบอกว่าอยากได้รถไปวิ่งงานแล้วก็ช่วยแชร์แล้วครับ
ขอบคุณค่ะพี่ชูเกียรติอยากได้ Ventury หรือ Commuter คุณชูเกียรติอยากได้ Ventury หรือ Commuter คะ บอกพี่ขวัญได้เลยนะคะ จำนามสกุลพี่ชูเกียรติได้จีนอ่ำนะคะ นะคะมาดูค่ะด้านใน เบาะใหญ่ค่ะ นั่งสบายนะคะลูกค้า เบาะใหญ่นั่งสบายนะคะแล้วก็เบาะ ไม่ขาดนะคะเบาะไม่มีขาดไม่มีย่นนะพื้นปูพื้นให้เรียบร้อย สวยงามดูแลง่ายนะคะข้อดีของซื้อรถมือสองนี่ข้อดีคือหนึ่ง ป้ายแดงอ่ะจะไม่มีอะไรให้เลยป้ายแดงจะเห็นแม้กระทั่งตัวโครงรถด้านในเลยนะคะแต่พอมือสองปุ๊บเนี่ยค่ะเจ้าของเขาก็ไปปูพื้น ดูแลง่ายนะคะสะอาดสะอ้านเหมือนบ้านน็อกดาวน์เลยนะคะเบาะหนังเนี่ยค่ะ นะคะเนื่องจากปีเก่ามาลูกค้าก็อาจจะนั่งนานก็เย็บเบาะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะสวยๆแบบนี้เลยดูได้ สวยๆแบบนี้เลยลูกค้าได้แบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะกับ 419,000 บาทออกป้ายแดง 1.4 ล้าน มีที่ชาร์จแบตให้เหมือนกันนะคะลูกค้าดูรถ 400,000 นะออกป้ายแดง 1.4 ล้านนะ โอ้โห ใครไม่อยากได้ บ้าแล้ว ประตูดูดให้ด้วยนะคะประตูดูดนะ เนี่ยค่ะ ประตูดูดนะคะทั้งสองฝั่งนะคะลูกค้า รถสีทูโทนดูสวยดูเท่นะคะลูกค้า มาด้านหลังนะคะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะนี่ สวยงามตัวนี้ เบาะตัวนี้พับเก็บได้นะคะเหมือน Fortuner ได้เลยนะ มีช่องพับเก็บเก็บได้เลยค่ะนะคะพับเก็บเหมือน Fortuner เหมือน SUV เหมือนอะไรได้เลยค่ะลูกค้านี่คือรถราคา 419,000 บาทสวยนะคะโช้ค ใช้งานต่อได้เพดานไม่มีขาดค่ะใช้งานได้เลยอันนี้เดี๋ยวพี่ขวัญทำการฟอกเบาะฆ่าเชื้อทำความสะอาดคลีนขัดสีให้ทั้งคันนะคะลูกค้าแล้วก็ช่วงล่างเดี๋ยวพี่ขวัญมีพ่นกันสนิมให้ด้วยเพราะหน้าฝนนะเดี๋ยวรถเป็นสนิมนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญพ่นกันสนิมช่วงล่างให้ด้วยนะคะ มาเลยสติกเกอร์อันไหนหายไปพี่ขวัญใส่ให้นะสติกเกอร์อันไหนหายไปพี่ขวัญใส่ได้ เนี่ยค่ะ Ventury นะคะตัวนี้
คุณอากาศดีๆบอกว่าสวัสดีครับพี่ขวัญ รถที่นี่สวย
ขอบคุณค่ะ
ไว้ใจได้
อันนี้จากปากคนที่ซื้อออกไปจริงๆนะคะคุณอากาศดีๆได้ซื้อรถจากที่นี่ไปเป็น Ventury เหมือนกันแล้วก็เห็นพี่เขาบอกว่าในแฟนคลับ ในคลับ Ventury นะคะเขาก็จะพูดถึงรถที่กฤษดาแบบเยอะมากเหมือนกันพี่เขาก็ไปเจอเหมือนกันนะคะว่า ถ้าซื้อ Ventury ต้องไปหาพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะเพราะว่าพี่เขาอยู่ในคลับ Ventury เลยต้องกราบขอบพระคุณอย่างแฟนคลับ ต้องกราบพระคุณอย่างสูงที่เป็นหูเป็นตาให้แล้วก็น่ารักมากๆเลยเขาบอกมีคนพูดถึงพี่ขวัญเยอะเลยแท็กพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ให้เลยนะคะอยู่ในคลับ Ventury นะคะขอบคุณค่ะมีอะไรที่ให้ความรู้พี่ขวัญบอกได้เลยนะคะเพราะว่า รถ Ventury เนี่ยพูดตรงๆนะคะพี่ขวัญขายรถหลายรุ่นไม่ได้ขาย Ventury อย่างเดียวถ้าคุณลูกค้ามีความรู้ความเกี่ยวกับ Ventury แบบไหนควรดูแลยังไงพี่ขวัญถ้าลูกค้ามาบอกเขาอย่างนี้บอกพี่ขวัญได้เลยนะคะยินดีน้อมรับนะคะเพราะเขาใช้เองอะคนใช้เองก็จะได้สัมผัสจริงไหมน้องนุพอสัมผัสเขาก็รู้จริงว่ารถรุ่นนี้ต้องอย่างนี้นะรถรุ่นนี้ต้องอย่างนี้นะคะนะอันนี้มาเกาะมาต่อค่ะ มันกว้างอะนะเดี๋ยวพี่ขวัญไปเปิดฝั่งนู้นนะคะ มันกว้างมันสบายอะค่ะลูกค้า มันกว้างมันสบายอะค่ะ เห็นไหมคะ มันโล่งจริงๆนะคะนั่ง Ventury มันโล่งจริงๆนะ อยากเห็นค่ะ มันนั่งแบบว่าสบายๆเลยอะ แล้วลูกค้านะคะเดี๋ยวใครอยากได้ของแถมคันนี้รอจนจบไลฟ์นะเดี๋ยวพี่ขวัญจะ มีของแถมให้แล้วกัน ในฐานะลูกค้าดูไลฟ์สดนะคะพี่ขวัญก็จะมีของติดไม้ติดมือ ไปไว้ในใจในวันออกรถสำหรับไลฟ์สดพี่ขวัญนะ ดูค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11คันนี้นั่งได้11คนนะคะลูกค้าเพราะว่าตัวนี้จด11ที่นั่งอยู่แล้วป้าย ฟ้าบุคคลภาษี 1,900 บาทค่ะ สวยงาม กุญแจเราไปไหน สวยงามนะคะลูกค้า ขออนุญาต มาดูด้านหน้านิดนึงด้านหน้าก็เกียร์ออโต้ขับสบายๆนะคะ ด้านหน้าก็เกียร์ออโต้ขับแบบสบายๆค่ะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อาชีพค้าขายทำเรื่องผ่อนต้องใช้เอกสารบ้างคุณทามชนัย อาชีพค้าขายมาเลยมาเลยอาชีพค้าขายนะเดี๋ยวบอกให้เลยค้าขายอะไรค้าขายผลไม้ไหมถ้าค้าขายผลไม้ พี่ขวัญขอ ดูหน้าร้านค่ะสมมติตั้งแผงขายพี่ขวัญก็ขอดูหน้าร้านเลยนะคะไปซื้อผลไม้ที่ไหนตลาดไทยพี่ขวัญก็อาจจะเป็นบิลธรรมดาค่ะเป็นมือเขียนก็ได้ค่ะไม่ต้องเป็นอินวอยอะไรไฮโซค่ะถ้าเป็นอินวอยเขาไม่ค่อยเชื่อแล้วเพราะเราขายตลาดนัดเป็นลายมือเราเลยค่ะเขียน เดี๋ยวพี่ขวัญมีแบบฟอร์มให้ดูแบบฟอร์มไม่ได้มีอะไรมากนะเป็นใบเสร็จเงินสดนี่แหละ ซื้อวันนี้ซื้ออะไรบ้างสาลี่ โลเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่ซื้อทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่ วันนี้ซื้ออะไรอีกอ่ะผลไม้ตามฤดูกาลสมมติมะขามเทศ อ่ะทุน30 บาทเรามาขาย120จริงไหมคะเราก็เขียนเลยวันนี้ซื้อมาหมดเป็นหมื่นกี่โลคำนวณด้วยเครื่องคิดเลขเลยนะขายอะไรคะคุณลูกค้าบอกพี่ขวัญหน่อยคุณทาม เดี๋ยวพี่ขวัญจะได้บอกประเด็นเลยไง บอกถูกจุดเลยคุณ อะไรจ๊ะ คุณทามชนัย คุณทำชั้นในบอกพี่ขวัญนิดนึงขายอะไรพี่ขวัญตอบได้ละเอียดเลยบอกมาเลย นะคะ ตอบได้เลยนะคะ ค้าขายมีหลายอย่างค้าขายมีหลายอย่างนะ สมมุติว่าขาย พี่ขวัญไม่รู้ว่าเขาขายอะไรอะนะแต่ค้าขายคิดไม่ยากตรวจหน้างานเอางี้ล่าสุดแล้วกันล่าสุด ขายดอกไม้ขายพวงมาลัยอะค่ะวันพระอะ มาจองรถตู้พี่ขวัญนะคะมาจองรถตู้พี่ขวัญ ขายพวงมาลัยมาจองรถตู้พี่ขวัญนะคะ รถตู้นะเหมือนอย่างนี้เลยแต่แพงกว่านี้หน่อย พี่ขวัญจัดให้ไหมจัดให้ค่ะ นี่เดี๋ยวเอาให้ดูดอกไม้ยังไง ดอกไม้ยังไงเดี๋ยวให้ดูเนี่ยค่ะ ดอกไม้แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้วันพระ ซื้อรถตู้ พี่ขวัญทำยังไง ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะเพราะเวลาถ้าคนขายของจริงอาจจะไปซื้อดอกไม้ที่ไหนเขียนมือค่ะ เขียนมือเลยค่ะลูกค้าค่ะเขียนมือเลยว่าวันนี้คุณซื้อดอกดาวเรืองเท่าไหร่ซื้อกล้วยไม้เท่าไหร่ซื้อริบบิ้นเท่าไหร่ หมดเงินไปเท่าไหร่เขียนเท่าที่จำได้ แล้ววันหนึ่งอ่ะคุณขายได้เท่าไหร่ไม่ต้องไปหักต้นทุนสมมติวันหนึ่งคุณขายได้วันโกนวันพระขายได้วันละ10,000คุณบอกพี่ขวัญเลย10,000แต่พี่ขวัญเวลาส่งไฟแนนซ์พี่ขวัญจะเขียนให้คุณ20,000นะคะเดี๋ยวมันก็หักเราเหลือ10,000นะแล้วถ้าลูกค้าซื้อรถแพงขึ้นพี่ขวัญก็จะมีการอัปเกรดร้านของคุณให้อัปเกรดยังไงพี่อาจจะขอร้องให้คุณน่ะขนของมาไว้ร้านเยอะๆสมมติ ลังผลไม้เอ่ยลังดอกไม้เอ่ยซื้ออะไรเอ่ยพี่ขวัญอาจจะขอร้องให้คุณดันของเข้าร้านเยอะๆในวันตรวจสอบพี่ขวัญจะแจ้งในวันตรวจสอบให้เลยนะคะไม่รู้ว่าคุณทาม ขายอะไรนะคุณทามอยู่ไหมจ๊ะ คุณทามอยู่ไหมเอ่ย ถ้าคุณทามอยู่บอกพี่ขวัญได้เลยนะคะว่าขายอะไรนะ อาชีพค้าขายนะคะ ขายได้ทุกอย่างแล้วเดี๋ยวมาดู 419,000 บาทถ้าจัด 419,000 บาท คูณด้วย7ปี เอา6ปีก่อนเนาะ7,900 7,900ยังไม่บวกแวตยังไม่ได้ก็ประมาณ 8,000 8,000 คุณลูกค้าได้รถคันนี้เลยนะ 8,000 ลูกค้าได้รถคันนี้เลยนะคะออกป้ายแดง1,400,000แต่วันนี้คุณจะไปครอบครองในค่างวดแค่เดือนละ 8,000 หาร 30 วัน ตกวันละ200 กว่าบาท คุณลูกค้าขา คุณลูกค้าซื้อขับรถคันละล้านกว่าบาทผ่อนวันตกวันละ200 กว่าบาท ตกวันละ263 บาท รับนักเรียนได้เดือนละ 450,000 ส่งลูกค้าได้เดือนละ 450,000 คุณลูกค้ารีบเอาไปจับไปจองได้เลยนะคะ นานๆจะมีเข้ามานะคะ เป็น Toyota Ventury เครื่อง 2.7 ตัว V นะคะ ขายถูกมากๆ 419,000 บาท การันตีให้เลยเหมือนกันว่ารถไม่มีชนนะคะ การันตีให้เลยเหมือนกันว่ารถคันนี้ไม่มีน้ำท่วม การันตีได้เลยว่ารถคันนี้ปลอดคดีความทุกอย่างเล่มสวยนะคะ ไม่มีอายัดคดีความแน่นอนนะคะ ใครอยากถามอะไรถามได้นะคะ หรือโทรถามพี่ขวัญส่วนตัว 0863159977 คุณประกอบบอกว่าเลขไมล์เท่าไหร่กุญแจพี่ขวัญไม่อยู่
อยู่
พี่ขวัญไม่ได้หยิบมา งั้นรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฟังเสียงด้วยเลย ฟังเสียงด้วยเลย คุณประกอบได้ทูโทนเลยนะคะ ขออนุญาตลูกค้า โอ้เกียร์ออโต้ขับสบายค่ะ ซูมเลยค่ะ ซูมเรือนไม้รุ่นพวกนี้จะสวยนะคะ กลางคืนยิ่งสวยดูง่ายเนาะไม่แสบตานะคะทำไมคุณต้องหยีตาคะ
ฮะ
ทำไม
เลง
เล็งเหรอคะนะคะ
เลง
เนี่ยค่ะ แอร์ก็กดได้เลย แอร์ นี่ค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนอันนี้
อันนี้วิ่งวินไหนเนี่ย
นะคะ
หมอชิดสะพานควาย
ฮะ อันนี้ก็เอาไว้เที่ยวในครอบครัวนะคะ กับพี่ขวัญนะ สบายนะ แล้วก็ถ้าวิ่งวินก็น่าจะรับลูกรับหลานแล้วค่ะรุ่นนี้ <laughs> รับลูกรับหลานแล้ว สวยอะ่ะ เมื่อกี้ลืมแล้วเครื่องเงียบมากเห็นไหม เงียบไหม
เนี่ย
เสียงมันออกไปไหม
ไม่ออก
เบนซินข้อดีของเบนซินเลยนะ คุณลูกค้าที่ใช้ส่วนตัวเนี่ยความรู้สึกคุณจะได้ feel แบบรถเงียบมาก รถเงียบมากจะไม่เหมือนเครื่องดีเซล อารมณ์คนละอย่างนะคะทำไมบางคนวิ่งเต้นมาหาเบนซินเพราะเครื่องมันเงียบเนี่ยค่ะพี่ขวัญสตาร์ทแล้วนะคะ อยู่ข้างในยิ่งเงียบเลยนะ เงียบเลยนะคะ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะคะ ลูกค้า คุณลูกค้าบอกบางคนบอกว่าขึ้นภูเขาได้ไหมพี่ ได้สิคะ เครื่อง 2.7 คุณขึ้นได้เลยค่ะกำลังเครื่องมีค่ะ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ
จะขึ้นเขาก็ได้เขาขึ้นก็ได้
<laughs> ให้เขาขึ้นแล้วกันนะ ง่ายดีนะ นะคะ แล้วตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญกำลังดูของแถมให้ สำหรับคันนี้ใครดูในไลฟ์สดพี่ขวัญเนาะ เดี๋ยวกำลังดูมันมีจ้องเมื่อกี้มีจอไหนเนี่ย เมื่อกี้เห็นเหมือนกล้องถอยหลังไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่มี งั้นใครซื้อคันนี้ในไลฟ์สดพี่ขวัญนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญแถมแล้วกัน แถม จอ Android ให้แล้วกัน
มีคอมเมนต์เพิ่มครับพี่
อืม สวยมากเลยค่ะคันนี้อยู่กระบี่มีจัดส่งไหมครับ ไหมคะกระบี่นะคะกระบี่ก็แค่ปากซอยกฤษดาค่ะ
อืม
กระบี่ก็แค่ปากซอยกฤษดาค่ะคุณขึ้นมาดูข้างหลังคุณขึ้นทางนี้น้องนกมาดูสิ มันจะได้ feel เลยนะ เนี่ย นะเนี่ยซูมมาด้านหน้าดูดิ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้นะคะมันราคาแค่ 419,000 บาทอะค่ะลูกค้า พี่ขวัญอยากให้มากๆเลยนะ ลูกค้าบางคนมีงบดาวก็ตั้งดูดิ มันไม่ใช่แบบโอ้โหรถปี 2010 จะต้องแบบไม่สวยโทรมอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยนะคะนี่รถสวยๆดีๆเลยนะคะแต่เครื่องเสียงก็มีติดเคียนวูดแล้วนะเอาอย่างนี้ ใครจองคันนี้ในไลฟ์สดพี่ขวัญให้ขอแถม อะไรดี ทีวีหรือเป็นจอ Android ก็ได้เนาะเพราะผ้าม่านมีแล้วนะถ้าใดที่อยากได้รถคันนี้รีบจองพี่ขวัญมาเลยนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญขอของแถมให้นะคะขอของแถมให้ 400,000 กว่าบาทเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน
แล้วก็บีส่งได้ไหมครับ
กระบี่นะคะส่งได้ค่ะลูกค้าจัดไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดคะได้หมดนะคะก็บอกแล้วว่าอยู่แค่ปากซอยขับออกไปก็ถึงกระบี่แล้วนะคะไม่ค่ะคุณณัฐรินคะ ณัฐดารินคะของเราส่งทั่วประเทศไทยอยู่แล้วนะคะเชียงใหม่ปัตตานียะลาจังหวัดตราดขอนแก่นนครพนมโคราช ทุกจังหวัดเราไปหมดค่ะกระบี่นี้เราน่าจะส่งเยอะนะกระบี่นี่น่าจะหลายเจ้ามากเลยนะคะ ทางใต้เนาะ ภูเก็ตเราไปบ่อยภูเก็ตนี้รถเข้าบ่อยมากค่ะ นะคะภูเก็ตนี่ไปบ่อยภูเก็ตตรังสุราษฎร์ปัตตานียะลาเงี้ย คุณลูกค้าส่งมาเลยค่ะ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดจัดไฟแนนซ์ก็ไม่ต้องเข้ากรุงเทพนะคะพี่ขวัญส่งไฟแนนซ์ไปให้เซ็นที่กระบี่เลย จะซื้อสดก็ขับรถไปหาที่กระบี่ได้เลยค่ะไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นจะอยู่จังหวัดไหนไปได้หมดค่ะคุณลูกค้าขานั่งรอที่บ้านไม่ต้องกังวลว่ารถจะไปไม่ถึงเรามีทีมงานมืออาชีพขับรถ ไปส่งลูกค้าได้เลย
ไปทุกที่ที่มีถนน
ไปทุกที่ที่ไปได้นะขนาดมีทางไปไม่ได้ยังเอาออฟรถไปส่งเลยนะ <laughs> ล่าสุดสปอร์ตไรเดอร์เกียร์ four ลูกค้าลองของเลยนะคะให้ไปส่งทางที่แบบต้องใช้เกียร์ four อ่ะ เพราะเราเอารถเกียร์ four ไปส่งเขาลองของเราเลยนะคะ ลองเกียร์ four เลยค่ะเป็นไงคะโอ้ยประทับใจค่ะประทับใจมากนะคะ คันนี้มีใครจะถามอีกอะไรอีกไหมจ๊ะ คุณอะไรจ๊ะราคาเท่าไหร่ 419,000 บาทค่ะ 419,000 บาทคุณลูกค้าค่ะ รีบมาเหอะค่ะ บางคนวิ่งเอาไว้รับเด็กนักเรียนอนุบาลก็คุ้มนะคะ นักเรียนอนุบาลได้นั่งสบายๆก็คุ้มรับลูกรับหลานก็คุ้มนะคะ คุ้มมากสบายมากกว่าคำว่ากระบะนะคะมันกว้างค่ะขนของได้ยิ่งกว่ากระบะหัวเดียวนะพี่ขวัญบอกเลยว่ารถตู้ Ventury เนี่ยมากกว่าคำว่ากระบะหัวเดียวนะคะหนึ่งกว้างกว่ายาวกว่า ใหญ่กว่า พื้นที่กว้างกว่านั่งรถได้มากกว่า
ออกอย่างนี้คุ้มกว่าไปออกพวกเอาติด P14 เนาะ ราคาไล่เลี่ยกันด้วย
อีกแล้วเธอไปแขวะเขาอีกแล้วเธอ เธอ เธอ ใช่ค่ะนั่งได้เยอะกว่า
อืม
ถ้าเป็นพี่จะออกรถเก่งนะพี่ซื้อตัวนี้ดีกว่า
อ่า
นั่งได้กี่คนคะ หนึ่ง
ไปกันได้ทั้งนามสกุลเลย
ทั้ง ไปได้ทั้งตระกูลนะคะบอกเลยทั้งตระกูลนะคะทั้งตระกูลนะไม่ใช่อุ้ยพ่อแม่ยังอยู่บ้านอยู่เลยพาแฟนไปแล้วลืมพ่อแม่ไว้บ้านเพราะไปไม่หมดแต่คันนี้ไปได้หมด
มีที่ลูกวิ่งเล่นด้วย
ใช่ค่ะเด็กๆก็มีนะ เด็กๆถ้าอนุบาลสักอนุบาล2อนุบาล1นี่วิ่งสบายเลยนะคะ
อืม
อยากนั่งวิ่งเล่นวิ่งนะคะได้เลยนะคะราคา 419,000 บาทนะคะคุณออยค่ะ รถอยู่ที่กาญจนาภิเษกนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้ จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะคะอาชีพอะไรก็รับจัดนะคะจัดให้ทุกอาชีพนะ จัดให้ทุกอาชีพนะคะเมื่อกี้วันเมื่อก่อนขายดอกไม้ขายร้อยพวงมาลัย ร้อยพวงมาลัยวันพระจัดรถตู้ไปแล้ว จัดรถตู้ไปแล้วขายส้มตำนี่อย่าคิดว่าเงินน้อยนะ
มันดี
พอมาทำอาชีพไฟแนนซ์อย่างพี่ขวัญนี้นะโอ้โหรู้เลยว่าวันหนึ่งวันหนึ่งคนไหนอะเงินเดือนเยอะ ขายพวงมาลัยเฉพาะวันพระกับวันโกนนะ เหลือเลยค่ะเก็บเงินซื้อเงินสดบ้านซื้อบ้านเงินสด นี่ขายแค่ดอกไม้วันพระอะ ลูกค้าพี่ขวัญเก็บเงินสดซื้อบ้าน เก็บเงินสดซื้อกระบะแต่พอดีอยากได้รถตู้อีกก็เลยมาซื้อรถตู้รอบนี้อยากผ่อนพี่ขวัญก็เลยจัดให้นะท่านใดที่อยากได้เนี่ยนี่เราสตาร์ทรถนะใครรู้บ้าง เงียบ นี่คือข้อดีของเบนซินค่ะ ข้อดีของเครื่องเบนซินเลยคือเงียบค่ะ คุณขับรถคุณไปแบบนิ่มๆเลยนะคะ
ตกใจ
นี่คันเร่งนะ กำลังเครื่องคุณไปเลยค่ะลูกค้า นะคะอุ้ยพี่ขวัญมันกินน้ำมัน อยากติดแก๊สก็ได้เพราะรถโตโยต้าสร้างผลิตเพื่อมาติดแก๊สอยู่แล้ว ถ้าท่านใดอยากติดแก๊สก็ติดได้เลยรับรองเครื่องไม่พังไม่จุกจิกนะคะคุณดูได้เลย ขนส่งหมอชิดไม่ถ้าเป็นรถขนส่งติดแก๊สหมด ไม่มีคันไหนใช้ดีเซลเพราะมันไม่คุ้ม วิ่งเหนือจดใต้วิ่งใต้จดเหนือ นะคะ วิ่งหมอชิดภาคอีสานอีสานหมอชิด หมอชิดภาคใต้ภาคใต้หมอชิด รถแก๊สหมดโตโยต้าไม่มีจุกจิกค่ะ เพราะเขาเป็นรถที่ผลิตออกมาเพื่อติดแก๊สอยู่แล้วเครื่อง 2.7 เบนซิน แต่บางคนบอกไม่เอาหรอกครับ มันไม่ได้ขับขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้ได้เลยค่ะ พี่ขวัญก็เห็นด้วย ชนเราไหมนะ ชนเราไหมนะ นะคะ ไม่ต้องนะคะ ลูกค้าค่ะ
ไม่ชนครับ ถ้าชนเดี๋ยวได้ยินเสียง
โอ้เดี๋ยวได้ยินเสียงนะเผื่อเขาไม่เห็นเราว่าเราอยู่ในนี้นะคะเขาบอกว่า ลูกค้าบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ บางคนอยากติดแก๊สบางคนไม่อยากติดแก๊ส ได้หมดรุ่นนี้ แต่ถ้าใช้นิดๆหน่อยๆไม่ได้ไปรับจ้างอะไรก็ใช้ส่วนตัวได้เลยเงียบๆเหมือนไม่ได้สตาร์ทรถเลยค่ะ เหมือนไฮบริดเลยอะ
อืม
ประมาณไฮบริดเลยอะเมื่อกี้ยังลืมเลย140,000นะ เลขไมล์140,000นะคะ คุณออยเลขไมล์140,000นะคะ ราคา 419,000 คุณประกอบคะเลขไมล์140,000นะคะ419,000 บาทนะคะ ปี 2010 ซื้อสดก็ได้จัดเต็มก็ได้นัดพี่ขวัญไว้ล่วงหน้าได้เลย 0863159977 นะคะ เดี๋ยวดูโดยรอบอีกทีหนึ่งเอาเหอะ น้ำมันเหลือเยอะเราไปเที่ยวกันได้เลยอันเนี้ย สวยงามนะคะ กับ Ventury นะคะ ตัว V นะคะ มาเลยจ้านะคะ Ventury เครื่อง 2.7 VVTi นะคะ ราคาออกป้ายแดง1.4 ล้านวันนี้เหลือ 419,000 บาท ซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับจัดทุกอาชีพมาได้เลยจ้ะนะคะ ต่อภาษีให้ฟรีนะคะพรบภาษีให้ฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีไม่ต้องคิดมากนะคะ เช็คระบบสายพานหน้าเครื่องให้ เช็คระบบช่วงล่างให้พ่นกันสนิมให้ผ้ายางรองพื้นใหม่ป้ายแดงไม่เคยมีใครเหยียบมาก่อนนะคะ ทุกอย่างรับรองว่าพร้อม ขับ พร้อมขับค่ะ วันนี้นะคะกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ ฝาก Ventury เครื่อง 2.7 ปี 2010 VVTi คันนี้ราคาเสนอเพียงแค่ 419,000 บาท จัดได้จัดเต็ม ไม่ต้องใช้เงินล้อหมุนได้เลยค่ะ วันนี้พี่ขวัญขอลาก่อน สวัสดีค่ะ